ผมเป็นบ่เท่าผมมากวาดกัน
อ๋อหลวงพี่เพิ่นมากวาด
ค่ะไปค่ะหลวงพี่เพิ่นสิพาไปเ
ใบไม้
รู้
บิ่งเนาะค่ะเพิ่นเห็น
ต้นเป็นร้อยปีนั่น
พี่น้องหลวงพี่เพิ่นทำความสะอาดอยู่ตลอดเมื่อเช้านี้เพิ่นก็เลยเห็น
สามโตเนาะค่ะอยู่ต้นตะเคียนเนาะค่ะ
เอ่อสามโตแดงจึ้งทึงนะคะท่านผู้ชม
หลวงพี่ฟันดีไปเนาะค่ะ
ว่าดีด้วย
หลวงพี่นี่แม่นขึ้น
ผมปล่อย ผมปล่อยไปให้อันนี้อันแม่กับแม่พอผู้นั้นบ่เท่า
อัน
เอาอะช่องอันนี้ก็บ่ท่านได้เป็นปล่อยเด้ค่ะ
ฝันว่าจังไดเนาะค่ะ
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวผมสิบอกเดี๋ยวผมบ่ทราบบ่ยาวดอก
เดี๋ยว ไปส่องซะก่อนจะขออนุญาตเพิ่นให้เพิ่นเล่าให้ฟังพี่น้อง
ฝัน ฝันเกี่ยวอันคุณพยาบาลนั่นมาเท่านี้ละไม่ได้ตอบ
เป็นสันแก้วที่นี่บ้า
อ๋อพี่น้องฝัน
อะอายุเพิ่นก็สามสามสิบห้าปี
สามสิบห้าพี่น้องฝันเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ แต่ว่าก็
นี่ผู้ใหญ่บ้าน
ป้าดโอ้นี่บ่อแดงจึงเครื่อง
ผู้ใดน้อเขียนบัดนี้
ผู้ใดเขียนอัน
ผมมีผมผู้เขียน
ฮะ
พวกโยมแม่พวกมันอยู่ตัวมาเบิ่งเบิ่งเปิดนี่ครับ
เอาเห็นแล้วก็เขียนไว้บ่ค่ะ
มันก็บ่แม่นสีเดียวกันกับชุดอันนี้สิแหมมันบ่คือสีอะไรที่เพื่อเพิ่นแหม
โอ้เพิ่นบ่รู้ว่าไผมาเขียนไว้
บ่รู้บ่มีไผเข้ามาดอกหมู่บ้านก็บ่มีไผเข้ามาเบิดมื้อ
มันแม่นบ่ล่ะ
บ่มีไผมาเขียนไว้เป็นไปได้
สี
ผมจนเพิ่น
อยู่บ่ค่ะ
ทาเล็บตัวน่ะ
อันนี้สีท่าเล็บ
ว่ากันเพิ่นมาเปิดเบิ่งแล้วมันบ่คือกันกับผู้เขียน
มันคนละสีบ่
คนละสีแม่นกับอันที่เขียนให้แหม
เบิ่งถือดู
โอ้ยแอดมิน
เบิ่งกันด้วยกัน
ไปพิสูจน์สีทาเล็บ
ก็บ่อยากเชื่อเด้นี่ขอพิสูจน์พี่น้อง
กะกะบ่กะบ่เป็นหยังเขียนเขียนไว้กะ
บ่แม่นงาบ่ มีในบ่
คันถือกสามโตกะบ่เป็นหยังนะเจ๊
อ่า จีดจีดพิสูจน์เบิ่งเด้อ
อาจีดกำลังพิสูจน์นี่ค่ะ
ว่า
บ่คันมีคนเปิดมันต้องเปิดง่ายดิ
คนแล้ว
บ่
บ่มีเบี้ยบ่มีหยังเลย
อันนี้มันเปิดยากไหม
อ๋อ
โอ้ยอย่าไปแต้มเพิ่นเด้อ
บ่แม่นจะมาเทียบ
เพิ่นซื้อ
มันอันนี้มันใสเนาะ
เอาขวดเทียบเบิ่ง
อันนี้สีแดง
เนี่ย
มาจีดกำลังเทียบ
พอเลย เนี่ย
เจ๊เจ๊เจ๊
อันนี้ตอนแต่โดนแล้ว
เจ๊เจ๊
ยุ่ง
ผมบ่ใช้ปูดอกว่า
เจ๊
อันนี้
เป็นวัดเก่า
อันนี้น่ะที่ใกล้เคียงอยู่สีนี่
วัดเก่า มันเป็นห้องน้ำ
นี่
จีดพารวย
เก่าอยู่
อ่าแมนแมนแมน
เพิ่นกำลังเทส
บ่แต่ว่า
อืม
เพิ่นก็ใช้ต้นเก่า
แต่ค่ะมันแห้งถ้าทับซ้อนหลายมันก็อ๋อ
เนี่ย
เออสีนี่ล่ะ
นอกนั้นบ่มีเลยบ่
เห็นบ่เนาะ
ที่เจ้าเพิ่นซื้อมาปลูกใหม่พุ่นน่ะพวกต้นต้นต้นย่างต้นนั่น
สีนี่ แต่มันเปิดยากดิ
อ๋อ
ว่าถ้ามันมีถ้ามีคนมาเขียนไว้ถ้า
นี่ล่ะ บ่มีพวกเขามาดอกพวกผมอยู่นี่
มีคนเปิด
ย่า
ตลอด
เปิดแล้ว
นี่ล่ะเพิ่นมาเขียนไว้ให้ค่ะ
มันจะเปิดยาก
เพิ่นเพิ่นสิฮู้เพิ่นฮู้จักว่าเพิ่นสิมาบวงสรวงเพิ่นเพิ่นเ
อยู่
เพิ่นเพิ่นเลยมาเขียนไว้ให้เนาะ
ฝ้าเขียนไว้ ไม่เห็นต้น เพิ่นก็มาเปิดเบิ่งมาเทียบกันกับก็บ่มีมันสีเดียวกันกับเพิ่นนี่แหม
อ๋อค่ะ
หน้าก็ว่าอยู่ผมก็บ่ได้มาผมนั่งอยู่บ่ได้บ่มีผู้ใดเข้ามาดอกนั่น
แต่หลวงพี่ก็ว่าบ่มีผู้ใดเข้ามาแม่นบ่ค่ะ
แม่นพวกผมอยู่นี่ตลอด ผมบ่เชื่อผมจะถามยกคู่ตัวเขา
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังถ้าเบิ่งวันที่หนึ่งเนี่ยล่ะค่ะ
ผู้ใดไปผู้ใดไปเขียนไว้สามตัวสามตัวแดงนี่เครื่องอยู่นั่น
อืม
สามตัว
แต่ว่ามือนั่นเนาะเว้าความหลังอันมากับเจตูสองคนมือนั้น
พวกว่า
ค่ะ
อันที่ที่แรกเนาะ
พวกไม่ออกคนก็ย้ายมาเบิ่งอยู่
ไอ
มันเป็นจังไง
ไอ้ผู้เฒ่าผู้นั้นนะเพิ่นซื้อว่าหยังนี่ล่ะเพิ่นย่างมาอั่นเพิ่นเลยว่าเอ้าปู่คือยิ้มให้ว่าซั่นเพิ่นเหลียวเบิ่งตรงนี้เนาะอันปู่คือยิ้มให้ข่อยเห็นแต่แนวผู้อื่นบ่เห็นดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
แต่มาผมก็บ่
ค่ะ
บัดนี้
บ่บ่ดีเลย
อันผู้น่ะปู่เพิ่นหัวขวนหมู่เจ้าอันซ้ำนี่สุก็บ่เห็นเนาะว่าซั่น
ก็ดีได้เห็นแล้วดี
โอ้ติ
บัดนี้อั่นเจตูเลยว่าคันอยากอัน
นี่แหละ
อิหยังคันอยากให้เห็นก็เฮ็ดให้เห็นตัวปู่ว่าซั่น
ค่ะ
สองหาขึ้น
บ่
อือตาเหลียวจั่งสิบ่เห็นตาเหลียวผ่านกล้องจั่งสิเห็น
โอ้สองหาเลยบ่
แมนค่ะคุณศาสนาว่าลอกนี่ล่ะมันจังจะออกค่ะ แมนค่ะ
เขียนไว้จังแจ้งบางคนว่าอัน
โอ้ยเพิ่นตัวบัดนี้ออกมาอีหลี เห็นหลายเที่ยแล้วคือกันค่ะเจ๊
เอาบ่
แมนค่ะ อันนี้คือคือเพิ่นสิตัวเพิ่นคนที่มาเขียนไว้กับเพื่อตั้งใจตัว แต่ว่ามันเพิ่นออกอีหลี เพราะว่าคนที่เฮาจังเฮามาเนี่ยเฮาซื้อเฮาบ่รู้เรื่อง แต่ว่าเห็นเลขมันชัดมัน
อืม
บ่แน่เด้อ
งามเฮาก็ไปซื้อก็เป็นโชค
อันนี้คือจับตัวผู้เขียนบ่ได้
แม่นค่ะ
แม่น
ผมมีผู้เขียนดอก
จับตัวผู้เขียน พระอาจารย์ว่าบ่มีไผเขียน
ผู้เขียนพวกผมอยู่นี่ตลอด
ลายมือก็งามงามอยู่ดิ
นะ หลวงพี่เพิ่นว่าอยู่นี่ตลอด
ยาเพิ่นมาเขียนให้ ยาเอ้ย
อืม
ให้แม่นอีหลีเด้อกระตรงกับเลขกันหลวงพี่ฝัน
นะ
นี่มาฟังฝันปะนี้ค่ะ
โอ้ฝันฝัน
ฟังฝันหลวงพี่
หลวงพี่ฝันหลวงพี่เป็นผู้บอกว่าสามตัวเอา
อ๋อนี่ละตัวนี้ละ
นี่นี่เอาเก้าอี้นี่เนาะนี่เนาะ
นมัสการค่ะ
เพิ่นเห็นตัวนี้ละ
นมัสการ
เพิ่นเห็นตัวนี้
นั่นเด้มันเป็นสีนี่นี่นี่สีทาเล็บจิต
ใส่
เพิ่นเพิ่นมาเปิดเบิ่งใส่กัน เบิดแล้วแต่บ่มีสีคือจังอยู่อั่นต้นไม้ว่าซั่น
ค่ะ
มีตัวแล้วเปิดเบิ่ง
ขออนุญาตฝันเลยค่ะ เราฝันให้ FC ฟังเนี่ยค่ะหลวงพี่
นั่งเก้าอี้เห็นนะค่ะ
บ่เสียคนละสี
แฟนคลับ FC ขาฟังอยู่ค่ะ
มันสีคนละสีเหลือนั่นน่ะเบิ่งรวด
สองตัวเห็นสี่ห้าฮึ FC มันเห็นสี่ห้า
โอ้ย อันนี้สีแดงบ่แม่น
มันคนละสีแล้วเพิ่นมาเปิดเบิ่งเข้ากันแล้วบ่มีหยัง
เอาว่าเป็นหยังค่ะ ว่ามาตัวขันออกสามตัวกับ
คือ
สาธุ สาธุ
สาธุคือเก่าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิบอกบุญละเพิ่นจังมาเอ็ดจังสั่นไว้
ค่ะ
น้องพี่น้องค่ะขออนุญาตเนี่ยค่ะเล่าความฝันให้ฟังแน่ค่ะ
ครับหาหา ฝันเกี่ยวกับพยาบาลหมู่หกฝันว่าเราขับสิบล้อขับสิบล้อมาถึงมาเทเดียนเทเดียนอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
มาเทศอยู่วัดนี่แมันบ่ค่ะ
ครับแต่บ่บ่เห็นป้ายทะเบียนหรอกว่าบัดนี้เราสิยกดำขึ้น ยกดำที่เอาหินลงบัดนี้
ค่ะ
ก็เลยหินเลยไปทับไม่ออกแต่ไม่ออกบ่ตายดอกบัดนี้ไม่ออกเพิ่นก็เลยห้องด่าศูนย์มาถานว่าท่านไม่ออกกันพยาบาล
อืม
เจ้าไปดำหินใส่พวกไม่ให้หยังพยานเพิ่นตายบ่ว่าท่านบ่ตายดอกบ่ตายดอกว่าท่านวันนี้ก็ผมเลยสิเดือด
ค่ะ
ผมก็เลยตีเป็นเลขแต่ว่าผมซื้อแล้ว
ค่ะ
สามคืนน่ะฝันเห็นตอนอ่อนพวกผู้หญิงอะ
โอ้สามมือแล้ว
ครับบัดนี้บ่ฝันเลยบัดนี้ยุเลข
ค่ะ
บัดนี้ผมเลยตีเป็นเลขก็เด้อมันมันเข้ากันเลขมันคู่อยู่หนึ่งสี่ศูนย์เห็นหนึ่งสี่
ตีเดียวกันเลยบอกค่ะ ตีคือกันเลยบอกค่ะ
มันเข้ากับเลขเพื่อนไหมหนึ่งสี่ศูนย์ผมซื้อแล้วหนึ่งสี่ศูนย์กับสี่สี่ศูนย์
ใส่ซื้อหลวงพี่นิรนามเนาะค่ะ เพราะว่าตะกี้ก็เคยใส่ หรือว่าหลวงพี่นิรุตแมันบ่ค่ะ
อืมนี่แหละผมซื้อแล้ว
หนึ่งสี่ศูนย์กับสี่สี่ศูนย์บ่ค่ะ
นี่ละ
แล้วก็ที่ว่าฝันอันอีหยังก่อ
กับ นี่ละ
เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านนี่ไหมคะ
ลง อันนี้ละที่ผมเที่ยวนี่ละผมตี
คือตีเป็นตัวนี้
เพราะว่าไปทับไปทับผู้ยิ่ง
หนึ่งศูนย์สี่นั่นนะ
อ๋อค่ะ
ผมตีเป็นนั่นผู้ยิ่งเป็นแม่ออกเป็นศูนย์
ค่ะ
ตัวเทิงๆกับกลับกันก็ได้ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ก็ได้
หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่
อ๋อ
เลขตัวเดียว
ก็ได้กับอันกับตัวใดก็ค่ะ
ก็ไปก็มาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กับสี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
มันนี่หลวงหลวงพี่อันมาอันทำความสะอาดนี่คือบ่เคยเห็นเหล็กเลย
ก็เลยเห็น ครับ ผมเคยเห็นก็เลิก
ทุกมือนี่บ่เห็น
บ่ว่าสมมือไปเห็นเห็นเห็นมือเท่านี่ละผมว่าพูดมากวดนี่มึงบัดเทียเพิ่นมาน่ะนะผมก็เลยย่างกลับมาเบิ่งว่ามันพูดผมเลยว่ามันผู้ใดมาเขียนไว้คือทางมือบอนแท้วซั่น
ค่ะ ค่ะ
ผมเลยไปถามยังผู้ย่างไปยังผู้มันได้ย่างเข้าไปอันในป่าต้นไม้จงใจไปบ่บ่นี่หรอกเอาผู้ใดไปเฮ็ดจุนั้นเห็นสามตัวแดงครึ่ง
ค่ะ
ผมผมบ่ได้ไปที่เราซั่นนั่นล่ะ
โอ้สามห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
คนเนี่ยเราครับบ่เทียบงานเรามาเขียนไว้
บ่แม่นเสียงเด้ฮอดพี่อยู่บ่
เผลอๆมันสิออกกัน
มันกับบ่แน่เนาะค่ะ
เผลอๆ เผลอๆสิออกกันลองรางวัลที่อันที่หมุนอันแหม
อาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวหรือว่าเลขหน้าสามตัวเนาะค่ะมันอาจจะมีรางวัลนี่นั่นก็ได้เนาะค่ะหลวงพี่
สามตัว ครับ เรียกนาทำ นั่นละ มีอยู่แล้ว
หลวงพี่ก็มั่นใจว่ามีอยู่แล้ว
มัน แต่ว่าอันอะอายุผู้อันเนี้ยบ้านนี่สามสิบห้าเด้
ผู้ใหญ่บ้านอายุสามสิบห้าบ่ค่ะ
สามสิบห้าปีเต็มอะ
โอ้ยยังหน่อยๆอยู่เนาะผู้ใหญ่บ้านเฮา
เพิ่นเพิ่นเป็นแทบพอเราพอเราก็เสียน
โอ
ตอนนั้นก็เขากับเด็กทั้งหน้าเพิ่นอยู่สามห้าสามสิบห้าปี
้ ค่ะ
แม่งกระตรงกับเลขกันอยูนนี่เนาะค่ะอยู่ตะเคียนพอดี
นี่ล่ะผมไม่ได้ตีว่ามันเขากับเด็กเพิ่นน่ะนะเด็กมันคู่มันก็คดีเขากับเขาเบิดนั่นล่ะคันคันเขางวดนี่
ค่ะ แสดงว่ามื้ออื่นนี่สิมีงานบวงสรวงเนาะค่ะเนาะ
นี่ละ ครับงานบวงสรวงไงเพิ่งงานบวชพร้อม
งานบวชพร้อมพี่น้องนะคะ แสดงว่าสิได้บุญอยู่ดอก ผู้ใดมาร่วมบุญนี่สิมีโชคพี่น้อง
ผม ผมซื้ออะไรไว้ผมซื้อไปได้แล้วอั่นให้พระเจ้าซื้อให้หรอกว่าให้ผมโยมแม่ซื้อ
ค่ะ
บัดโทรไปหาโยมป้าอยู่กรุงเทพกับกับบ้านเลขที่เพิ่น440แหมเอ้า
อ๋อตรงกันเลยสิค่ะ
ตรงกันเลยว่าซั่นเอ้าคือตรงกันแท้โยมโยมป้านั่นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเป็นป้านะอยู่บ้านหนูกับ440คือกันว่าซั่นเอ้ามันสิบ่แม่นอยู่บ่ว่าซั่นเพิ่นเลยสิซื้อลองเบิ่งเพิ่นบ่เคยจักเที่ย
ค่ะ
ทำได้สิซื้อน้ำหลวงพี่เนาะค่ะ
สามตัวที่อันสามคู่เราเพิ่นส่งไปให้เรา
ค่ะ
คันถือคันคันสมว่าถือตั้งใจถือมาทำบุญน้ำดอกเด้อของพี่ว่านั่น
ค่ะ
ตรงเป๊ะ440บ้านเลขที่เรา มันสิผมย่านสิมาอยู่เขาเจ้าก็ว่าเลขสิสิมาศูนย์อยู่จักสิศูนย์หยัง
เลขศูนย์เหรอคะ
มาศูนย์ติดศูนย์อยู่
ลูกพี่มากมากที่สุดคือเลขหยังค่ะถ้าเป็นเลขวิ่ง
ผมนี่เรา นี่นี่เราเลขทั้งๆนี่เราหนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์ตรงกันกับของพระอาจารย์เลยนะคะเนาะ
เนี่ยเพิ่นเพิ่นฝัน
ตรงกันค่ะ
เศร้าไปสิ
ผมฝันตอนเลขออกพุ่นนะแต่วันที่หนึ่งวันที่สองที่สามที่สี่
ฝันตองงวดคือกันเนาะค่ะ
ฝันตรงงวด สามมื้อสามคืนบัดนี้มิดเลยมันอันนี้ถ้าผู้หญิง
ค่ะพี่น้องฝันตองหวดแต่ว่าแอดกับโมโหนะคะ
เตียน ตีให้พยาบาลฟังอยู่บ่แม่นงวดที่ผ่านมาที่อั่นพยาบาลว่าซั่นงวดนี้ที่ว่าซั่นฝันบ่เคยฝันเกี่ยวเราจักเที่ยฝันขี่อั่นรถนี่ล่ะสิบล้อที่มามาที่เห็นอยู่เดินวัดนี่เด้ออยู่วัดเฮานี่ล่ะบาดนี้อั่นเลยนกดำขึ้น
ค่ะ
นกไม่ออกนั่งอยู่หลายเติบอยู่บาดนี้นกดำขึ้นบัดหินเลยทับพวกไม่ออก ไม่ออกเพิ่นได้เครียดได้สูนอย่างไงดาวผัวว่าซั่นเจ้าว่าย่านทับดำหยังเจ้าคือบ่เบิ่งไม่ออกเพิ่นอยู่ข้างหลังนั่นบ่ย่านเพิ่นว่ามันตายบ่ท่านบ่ตายดอกว่าซั่นนี่ผมเลยสิเดือดแฮนี่เหี่ยเต็มเลยนี่เราก็เลยตีจังซี่เลยมันเลข
ค่ะ
ค่ะก็ได้ตี
แต่ว่า เลขนี่เพิ่นขับสิบล้อมาก็มันมี10ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เลข10นะ10ล้อแหม
อ๋อค่ะ
อืม
ตัดอยู่นี่ก็ต้องมีอยู่1 0 0 1
มันก็อยู่ในหนึ่งสี่
ครับ
สิบล้อ
ศูนย์คือเก่า
เนี่ย
อันนี้คือสิบล้อแม่นบ่ค่ะ
เนาะค่ะ
สิบล้อนั่นล่ะแต่ว่ามันสิบล้ออยู่แล้วเพิ่นขี่สิบล้อมาดิแต่บ่บ่เบิ่งป้ายป้ายทะเบียนรถดอกเพิ่นก็บอกอยู่ในความฝันน่ะสิบล้อเนาะกับผู้หญิงล่ะศูนย์ผมก็ตีเป็นสี่
ค่ะ รถสิบล้อผู้หญิงเป็นสี่รถสิบล้อ
นี่ดอกมัน
ก็หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ก็เข้า
หนึ่งศูนย์
ศูนย์
ซุมนี้ดอก
สี่หนึ่งสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ
สี่
ครับกับกันนี่ล่ะแต่ว่า
ก็คืออยู่ในนี่
อืมเพิ่นอยู่ในนี่ล่ะ
ไปเฮาก็
อืมยุ่งหลายเด้อมัน
กระสันกระกราบ
ล่าหลวงพี่เนาะค่ะเพราะว่ายุ่ง
ครับครับสาธุ
นมัสการนะคะเด้อ
มันหลายความ
กล้ากับนมัสการ
พิจารณาเอารวด
สาธุ สาธุค่ะ
เข้ากันเบิดล่ะผมสิไปเชื่อเบิ่งอยู่
พี่น้อง
ค่ะนี่เนาะค่ะ สรุปตัวเลขเนาะค่ะ ของหลวงพี่เนาะค่ะของหลวงพี่นิรนามเนาะค่ะ
ผมเคยเกิดมา เมื่อวานก็เบิดมือที่ผมเคยเข้ามาดิ
กับเลขความฝันเพิ่นเนาะค่ะ
ไม่แน่ใจกับหน้าเพิ่นมาเบิ่งน้ำแล้วหน้าหน้าเพิ่นเพิ่นสิบวชแล้วเพิ่นมาเบิ่งน้ำแล้ว
หนึ่งสี่ศูนย์เนาะค่ะกับสี่สี่ศูนย์เนาะค่ะ เห็นที่ต้นตะเคียนสามห้าเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่นางพารวย ช่องจี๊ดพารวยนำในเด้อค่ะถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านถูกหวยรวยเงินทองนะคะโชคดีมีชัยสุขสุขคนเด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
หลายจะได้ไปซื้อ จากกันยุ่งมาแรกนี่นี่ค่ะกันได้.